สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนก็เอาชนะคู่หู อ่าซูหยานกับริวเซียงไปได้นะแล้วก็กำลัง มาช่วย อ่าทีมของเขาอะนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่หนึ่งร้อย เก้าสิบเจ็ด เสือขวางทาง ร่างที่หมดสติของซูหยานและหลิวเซียงหยุดลงที่เท้าของจูชิงร่างของเขาเริ่มสั่นไหวความหวาดกลัวในดวงตาไม่สามารถปกปิดได้อีกต่อไป เขาจ้องมองไปที่โจหยวนใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าการรวมพลังของซูหยานและหลิวเซียงทั้งคู่ก็ยังพ่ายแพ้ต่อโจหยวนโจหยวนนั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหนกันจูชิงไม่ใช่คนเดียวที่ตกตะลึงใบหน้าสวยงามของฮันยูก็ตกตะลึงเช่นเดียวกันนางไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าโจหยวนจะเอาชนะคู่หูซูหยานและกลับมาได้อย่างปลอดภัย ต้องแข็งแกร่งขนาดไหนถึงปราบทั้งสองลงได้เพียงลำพังฮันยูกลืนน้ำลายลงคอด้วยความยากลำบากในตอนแรกนางค่อนข้างยึดติดกับความคิดที่ว่าโจหยวนจะเป็นภาระดังนั้นความจริงในปัจจุบันจึงทำให้นางนั้นต้องตื่นตระหนกหากโจหยวนไม่เข้ามาช่วยพวกเขาจากวิกฤตนี้คนที่นอนหมดสติอยู่ก็คงเป็นตัวนางเอง จูชิงรู้สึกถึงความเยือกเย็นแผ่ซ่านทั่วร่างกายจากที่เห็นผู้เข้าร่วมทั้งสี่คนในทีมของเขาต่างพ่ายแพ้ต่อโจหยวนด้วยเหตุนี้เองร่างจูชิงจึงถอยกลับในเสี้ยววินาทีโดยที่ประหลาดใจก็คือเขาไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะสู้เลือกที่จะถอยหนี เขานั้นแข็งแกร่งเกินไปข้าไม่สามารถเผชิญหน้ากับเขาได้ต้องรีบไปหาศิษย์พี่หยวนหงความกลัวผุดขึ้นในดวงตาจูชิงขณะที่เขาเร่งความเร็วจนถึงขีดสุดความหวังที่จะหลบหนีจากพื้นที่นี้ในขณะที่ร่างกำลังเคลื่อนไหวโจหยวนที่อยู่ใกล้ๆก็กลายเป็นอากาศธาตุเปลี่ยนเป็นหมอกจางๆหายไปจากจุดนั้นซึม คลื่นพลังหยวนอันบ้าคลั่งตามมาอย่างรวดเร็วแผ่กระจายไปทางด้านหลังขณะที่หมัดน่ากลัวพุ่งเข้าหาจูชิงอย่างโหดร้ายแสงหยกสั่นไหวขณะที่เกล็ดแวววาวด้วยแสงน่ากลัวปรากฏขึ้นในแขนของโจหยวนพลังหยวนพลุ้งพล่านสั่นสะเทือนในอากาศราวกับเสียงฟ้าร้องจูชิงสัมผัสได้ถึงการโจมตีอันโหดร้ายเช่นเดียวกันโดยไม่เสียเวลาพลังหยวนพุ่งออกจากร่างเขาอย่างบ้าคลั่งก่อตัวเป็นชั้นๆรอบตัวของเขาเอาไว้ ตึม หมัดเรืองแสงทำลายการป้องกันพลังหยวนทั้งหมดในทันทีหมัดเรืองแสงสะท้อนในรูม่านตาจูชิงก่อนกระแทกเข้าที่ร่างของเขาในที่สุด อัก ราวกับว่ามีสัตว์อสูรร้ายพุ่งเข้าใส่พลังน่ากลัวสะเทือนโลกไหลทะลักเข้ามาทำให้ต้องอาเจียนออกเป็นเลือดอย่างรุนแรงขณะที่ร่างของเขาถูกเหวี่ยงไปในอากาศดวงตาจูชิงแข็งค้างด้วยความสยดสยองขณะมองตรงหน้าของเขาร่างโจหยวนกำลังปรากฏตัวขึ้นช้าๆร่างกายที่ดูผอมบางนั้นเหมือนจะกลายร่างเป็นสัตว์อสูรโบราณที่ดุร้ายในสายตาของจูชิง พลังระเบิดในก่อนหน้านี้เพียงพอที่จะทำร้ายพวกเขาได้เลยตอนนี้เขาจึงเข้าใจแล้วว่าทำไมหวูไห่ถึงพ่ายแพ้ได้ในหมัดเดียวโจหยวนกำพู่กันหยัวรวมสวรรค์แน่นขณะที่เขาดูจูชิงที่กระเด็นหายไปไม่มีอารมณ์ใดๆปรากฏให้เห็นในดวงตาขณะที่ร่างของเขาพุ่งไปข้างหน้าอีกครั้งประกายไฟเห็นได้ชัดเมื่อปรากฏที่ปลายพู่กันสีขาวราวกับหิมะกวาดไปบนพื้นขนสีขาวค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทอันลึกลับ ปุ๊บ ปลายพู่กันพุ่งไปด้านหน้าพุ่งทะลุอากาศเปลี่ยนเป็นเงาพุ่งเข้าไปหาจูชิงเงาค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นในรูม่านตาของจูชิงทำให้ความกล้าที่เหลือทั้งหมดต้องสลายไปเขาตะโกนอย่างวิตกกังวลด้วยใบหน้าซีดเผือก ข้ายอมแพ้ปุ๊บ ปลายพู่กันอันแหลมคมหยุดลงครึ่งนิ้วตรงหน้าจูชิงแรงที่เหลืออยู่นั้นสร้างบาดแผลบนใบหน้าของเขาโจหยวนมองไปที่จูชิงอย่างเฉยเมยค่อยๆดึงพู่กันหยัวโรงสวรรค์ออกบางทีเพราะใบหน้าของโจหยวนที่ไม่ได้ใส่ใจนี้คืนแห่งความละอายใจและความโกรธจึงพึงพ่านขึ้นมาในตัวของจูชิงเขากัดฟันทันทีและพูดน้ำเสียงเย็นชา โจหยวนอย่าได้ดีใจเกินไปนักอีกไม่นานเจ้าจะได้ริมรสของทุกสิ่งที่ข้าได้สัมผัส ศิษย์พี่หยวนหงจะทำให้เจ้าเข้าใจถึงความหมายของคำว่าหวาดกลัวโจหยวนหัวเราะเบาๆข้าตั้งใจจะขอคำแนะนำจากเขาอยู่แล้วหลังจากพูดจบเขาก็ไม่ได้สนใจจูชิงอีกต่อไปหันไปมองฮั่นหยูแทนฮั่นหยูยังไม่ทันฟื้นจากอาการตกใจไม่ได้เห็นการโจมตีอันหนักหน่วงของโจหยวนนางหยุดทุกอย่างไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่กลับติดอยู่ในทางตันกับจูชิงเมื่อเทียบกับโจหยวนแล้วเขาสามารถบดขยี้จูชิงได้ภายในพริบตาช่องว่างระหว่างพวกเขานั้นชัดเจนอย่างยิ่งโจหยวนจ้องมองฮั่นหยูแล้วพูดว่า ข้าจะมุ่งหน้าไปยังยอดเขาในที่สุดฮั่นหยูก็กลับมามีสติคิ้วของนางขมวดเข้าหากันอย่างเป็นกังวลขณะที่นางกล่าว ข้าสงสัยว่าลูหยาและคนอื่นๆจะเป็นอย่างไรบ้างแม้ว่าพวกเขาจะได้รับชัยชนะยิ่งใหญ่ที่นี่แต่นางก็รู้ว่าการต่อสู้ชี้ขาดยังคงดำเนินอยู่บนยอดเขาแม้แต่พลังรวมกันของลูหยานโจไทและจางหยางถ้าไม่สามารถเอาชนะหยวนหงได้ฮั่นหยูก็ไม่สามารถจินตนาการได้ว่าใครจะสามารถหยุดเขาได้กัน พวกเราจะรู้เมื่อเราไปเห็นกับตาดวงตาโจหยวนหลีลงก่อนที่ร่างของเขาจะทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าพุ่งผ่านชั้นหมอกหนามุ่งหน้าไปทางยอดเขา ฮั่นหยูรังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรีบตามไป เมื่อพวกเขามาถึงจุดนี้แล้ว นางก็รู้สึกได้ว่านางควรไปดูสักหน่อย ร่างทั้งสองบินผ่านแท่นหินทีละแท่น ค่อยๆไต่ขึ้นสู่ยอดเขาภายใต้สายตาจ้องมองนับไม่ถ้วน ขณะที่พวกเขาปีนขึ้นไป แท่นหินก็เริ่มแตกหักปรากฏให้เห็นในสายตาพวกเขา เห็นได้ชัดว่าการต่อสู้อันเข้มข้นได้เกิดขึ้นที่นี่ ใบหน้าฮั่นหยูเริ่มประหม่ามากขึ้นเมื่อได้เห็นสิ่งนี้ พลังทำลายล้างดังกล่าวอยู่นอกเหนือขอบเขตของนาง ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือนางไม่สามารถสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังหยวนใดๆ ขณะที่เคลื่อนที่เข้าใกล้ยอดเขาแล้ว นั่นหมายถึงการต่อสู้ได้จบลงไปแล้วใช่หรือไม่ ฝ่ายของลู่หยานชนะหรือเปล่านะ ใบหน้าอันงดงามของฮั่นหยูนั้นเปลี่ยนแปลงไปมา วับ ในที่สุด ร่างทั้งสองก็ทะลุผ่านหมอกลงสู่ยอดเขา หมอกหนาปกคลุมบริเวณโดยรอบ ทำให้ประสาทสัมผัสของพวกเขาได้รับผลกระทบ โจหยวนจ้องไปข้างหน้า ไม่มีความหวาดกลัวปรากฏให้เห็น ขณะที่เขาเดินเข้าไป บนยอดเขามีลานกว้างขนาดใหญ่ที่เงียบสงัด ขณะที่โจหยวนเดินไปช้าๆ ผ่านไปได้สักพัก ฝีเท้าของเขาก็หยุดลงในทันที ขณะที่เขามองตรงไปด้านหน้าเขา ด้วยการโบกแขนเสื้อ พลังหยวนพุ่งออกมากวาดหมอกหนาออกไป เมื่อหมอกถูกพัดหายไป สภาพแวดล้อมโดยรอบก็ชัดเจนขึ้นในที่สุด ต่อมาโจหยวนและฮั่นหยูก็เห็นบัลลังก์หินสูงตระหง่านอยู่ตรงกลางลาน เป็นที่นั่งของศิษย์อันดับหนึ่งของยอดเขา ในขณะนี้ได้มีร่างร่างหนึ่งกำลังเอนกายนั่งอยู่บนบัลลังก์ คิ้วโจหยวนเริ่มขมวดเข้าหากันอย่างช้าๆ ในขณะที่เขามองดูร่างนั้น ใบหน้าของฮั่นหยูก็เปลี่ยนเป็นซีดเผือก เพราะร่างนั้นเป็นของหยวนหงจากกลุ่มลู่หง หยวนหง ลู่หยานและคนอื่นๆอยู่ที่ไหนกัน เสียงของฮั่นหยูสั่นเครือ บนบัลลังก์หิน หยวนหงเคาะบัลลังก์เบาๆ ขณะที่เขาค่อยๆยกดวงตาคู่หนึ่งขึ้นมา ดวงตาทั้งสองข้างนั้นเต็มไปด้วยความป่าเถื่อนและดุร้าย ทำให้เขาดูเหมือนสัตว์ร้ายที่น่าหวาดกลัว ดูเหมือนเขาจะแปลกใจเล็กน้อยเมื่อได้เห็นคู่โจหยวน แต่ไม่นานก็เริ่มหัวเราะ เผยเห็นฟันสีขาวหน้าขนลุกของเขาราวกับเป็นสัตว์ป่า จากนั้นเขาก็ยกนิ้วขึ้นและชี้ไปทางด้านหลัง หากมองลงไปจะเห็นได้ว่าพื้นดินแตกเป็นร่องลึก ยอดเขาส่วนหนึ่งได้พังทลายลงมา มีร่างเปื้อนเลือดสามร่างนอนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังนั้น ส่งเสียงหายใจอันแผ่วเบา มือของฮั่นหยูปิดปากของนางแน่น หยวนหงบิดคอมองอย่างช้าๆ เขาดูไม่ค่อยสนใจสองคนตรงหน้าเท่าไหร่นัก ขณะที่โบกมือไปมาราวกับพยายามไล่แมลงวัน ถึงแม้ข้าจะแปลกใจที่เจ้าทั้งสองคนสามารถมาที่นี่ได้ แต่จะเป็นการดีที่สุดสำหรับพวกเจ้าทั้งคู่ ที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ และถอนตัวออกไปซะ หยวนหงเอนกายพิงพนักบัลลังก์ใบหน้าเฉยเมยขณะที่เขาค่อยๆปิดตาลง ฮั่นหยูตัวสั่น ความกลัวผุดขึ้นมาในดวงตา นางหันไปมองโจหยวนแล้วพบว่าโจหยวนดูเหมือนจะกำลังยิ้มอยู่ โจหยวนเดินเข้าไปข้างหน้าช้าๆ ด้วยก้าวอย่างมั่นคง โดยไม่แสดงความหวาดกลัวใดๆทั้งสิ้น เขาหมุนพู่กันหยวนรวมสวรรค์เล็กน้อย ทำให้เกิดเสียงดังขณะที่เขายกมันขึ้นมาช้าๆ เขาชี้ไปทางหยวนหง หยวนหง ไม่ลงมาเล่นกับข้าหน่อยเหรอ ข้าก็อยากนั่งลงบัลลังก์นั้นเหมือนกัน นอกยอดเขาขณะนี้มีสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนจ้องมองไปที่ยอดเขาที่มีหมอกปกคลุมแม้แต่ผู้นำนิกายชิงหยางและคนอื่นๆที่อยู่บนท้องฟ้าก็ยังให้ความสนใจไปที่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ผู้นำนิกายชิงหยางมองไปที่ร่างที่แข็งแกร่งที่นั่งอยู่บนบัลลังก์หินขณะที่ถอนหายใจอย่างแผ่วเบา หยวนหงเป็นศิษย์ที่มีความสามารถด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาน่าจะสามารถเป็นคู่แข่งที่น่าเกรงขามสำหรับตำแหน่งศิษย์อันดับหนึ่งของยอดเขาได้แม้แต่ในยอดเขาแห่งดาบการต่อสู้นั้นเข้มข้นมากโจไถจางหยาและลูหยาล้วนเป็นยอดฝีมือในบรรดาศิษย์สายม่วงแต่เสียดายที่สุดท้ายพวกเขากลับพ่ายแพ้ต่อหยวนหงความแข็งแกร่งของหยวนหงนั้นเกินกว่าที่พวกเขาคาดเอาไว้โจไถได้ไปถึงระดับกลางของชั้นที่แปดแล้วขณะที่หยวนหงอยู่บนจุดสูงสุดของชั้นที่แปดโดยมีเพียงก้าวเดียวที่แยกเขาจากชั้นที่เก้าเห็นได้ชัดว่านี่เหนือกว่าพวกโจไถ ดังนั้นพวกเขาจึงพ่ายแพ้ในที่สุดปรมาจารย์หลิงจุนมองดูฉากนี้อย่างเฉยเมย หยวนหงได้แสดงความสามารถอันน่าประทับใจของเขาแล้วในยอดเขาแห่งดาบไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะมีผลงานได้ดีในการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ปรมาจารย์หลิวเหลียนยี่ขมวดคิ้วที่ขณะที่นางพูดแทรก ข้าได้ยินมาว่าท่านยังลดตัวลงไปให้คำแนะนำเขาเป็นการส่วนตัวด้วยไม่ใช่เหรอเห็นได้ชัดว่านางกำลังพยายามล้อเลียนปรมาจารย์หลิงจุนที่เข้ามาแทรกแซงเพื่อให้แน่ใจว่ากลุ่มของลู่หงจะชนะปรมาจารย์หลิงจุนกล่าวอย่างใจเย็น เขาเคยเป็นศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบของข้าเมื่อข้าได้เห็นพรสวรรค์และความมุ่งมั่นอันโดดเด่นของเขา ข้าก็ไม่สามารถหยุดตนเองจากการพยายามช่วยเหลือเขาได้เขาเหลือบมองไปยังปรมาจารย์หลิวเหลียนยี่แล้วหัวเราะ ไม่จำเป็นต้องกังวลขนาดนั้นหรอกผลลัพธ์ยังไม่สามารถตัดสินได้ศิษย์ที่ชื่อโจหยวนก็เพิ่งมาถึงใครจะรู้เขาอาจจะทำสำเร็จในสิ่งที่โจไทยและอีกสองคนทำไม่ได้ก็ได้ มีน้ำเสียงติดตลกพร้อมกับคำพูดออกมาจากปากของเขาถ้อยคำของปรมาจารย์หลิงจุนนั้นแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาอันเต็มเปี่ยมที่มีต่อชัยชนะของกลุ่มลู่หงปรมาจารย์หลิวเหลียนยี่จะไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงในคำพูดของเขาได้อย่างไรความโกรธปรากฏบนใบหน้าอันงดงามของนางแต่มันก็ลดลงอย่างรวดเร็วนางส่งเสียงฮึดฮัดอย่างเย็นชาไม่สามารถโต้แย้งปรมาจารย์หลิงจุนได้จากที่เห็นแม้ว่าการแสดงของโจหยวนจะโดดเด่นแต่การแสดงของหยวนหงนั้นกลับโดดเด่นยิ่งกว่าคิดดูซิโจหยวนสามารถไปถึงยอดเขาได้เขามีความสามารถมากเลยทีเดียวณบริเวณของผู้ถูกเลือกทั้งสิบคงเซิ่งมองไปที่ยอดเขาที่อยู่ไกลออกไปพร้อมกับรอยยิ้มแม้ว่าเขากำลังจะชื่นชมโจหยวนแต่ดวงตาของเขากลับมีแววสนุกสนาน ข้าหวังว่าหยวนหงจะไม่สร้างความเสียหายทางจิตใจให้โจหยวนมากจนเกินไป ยังไงซะเขาก็ยังคงเป็นต้นกล้าที่ดีคงเซิ่งมองไปยังซูชิงด้วยรอยยิ้มจางๆซูชิงกรอกตาไปมาอย่างช่วยไม่ได้ก่อนจะลูบศีรษะโล้นของตนเองซึ่งในที่สุดก็แสดงให้เห็นว่าเขากังวลชัยชนะห้าครั้งติดต่อกันของโจหยวนอาจจะดีแต่ความสำเร็จของหยวนหงนั้นน่าทึ่งยิ่งกว่าเขาเอาชนะสามสหายโจไถได้เพียงลำพังแม้แต่ในยอดเขาอีกหกยอดเขาความแข็งแกร่งดังกล่าวก็ยังอยู่ในระดับสูงอย่างแน่นอนข้างๆคิ้วของหลิวชิงซานขมวดเข้าหากันความกังวลทำให้ใบหน้าสวยงามของนางนั้นมัวหมองสิ่งที่รอโจหยวนอยู่ไม่เหมือนกับคู่ต่อสู้ที่เขาเคยเผชิญมาหากเขาไม่สามารถเอาชนะหยวนหงได้ความสำเร็จในการต่อสู้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดก็จะไร้ค่านางสนิทสนมกับโจหยวนพอสมควรแน่นอนว่านางก็ไม่อยากให้โจหยวนต้องเจอกับการโจมตีอันหนักหน่วงเช่นนี้เมื่อเผชิญหน้ากับอุปสรรคขนาดยักษ์อย่างหยวนหงนางก็ไม่มีความมั่นใจในตัวโจหยวนมากนักเมื่อถึงเวลานั้นนางก็ได้แต่หวังว่าโจหยวนคงไม่ได้รับผลกระทบมากเกินไปหากเขาพ่ายแพ้ นอกเขตยอดเขากลุ่มเฉินไทหยวนและผู้โสหลูทรงรู้สึกหดหู่ที่มาของบรรยากาศนี้แน่นอนมาจากความพ่ายแพ้ของโจไถลูหยานและจางหยานไม่มีใครคาดคิดว่าหยวนหงจะมีพลังมากมายขนาดนั้นดังนั้นไม่มีใครรู้สึกคาดหวังเมื่อเห็นว่าโจหยวนเอาชนะผู้เข้าร่วมอีกห้าคนและขึ้นไปบนยอดเขาได้ในทางกลับกันพวกเขาอดไม่ได้จะถอนหายใจด้วยความผิดหวัง ผลงานของโจหยวนนั้นน่าทึ่งมากอยู่แล้วแต่น่าเสียดายที่การทดสอบครั้งสุดท้ายที่รอเขาอยู่นั้นมันยากเกินไปใกล้ๆกันท่าทีที่น่าเกลียดของลู่หงค่อยๆกลับมาเป็นปกติเขาเหลือบมองไปทางเฉินไทหยวนและหลูซงขณะที่รอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏบนใบหน้าของเขายิ่งกว้างมากขึ้นมีความสุขมากขนาดนั้นตั้งแต่ก่อนมันจะมีประโยชน์อะไรกันแล้วยังไงถ้าโจหยวนเอาชนะคู่ต่อสู้ห้าคนได้ความพยายามทั้งหมดในก่อนหน้านี้ล้วนไร้สาระและน่าหัวเราะ เมื่อเสียงของโจหยวนถูกส่งถึงหูของหยวนหงในที่สุดดวงตาที่ปิดสนิทของเขาก็เริ่มเปิดขึ้นเขาเหลือบมองอย่างขบขันก่อนจะถามอย่างไม่ใส่ใจ ให้ข้าเล่นกับเจ้าเหรอ เจ้าแน่ใจว่าเจ้าจะสามารถเล่นกับข้าได้นิ้วของเขาเคาะเบาๆบนบัลลังก์เสียงนั้นสะท้อนไปทั่วลานกว้างทำให้รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล ในขณะที่ข้ายังรู้สึกเกียจค้านเกินจะเคลื่อนไหวก็จงใช้โอกาสนี้ในการยอมรับความพ่ายแพ้และถอนตัวออกไปซะ ไม่เช่นนั้นแล้วอย่ามาโทษข้าทีหลังว่าเจ้าจะต้องทนทุกข์ไปตลอดชีวิต ด้านหลังฮั่นหยูถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัวความรู้สึกหวาดกลัวในดวงตาของนางปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนโจหยวนถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ไม่ได้ยินเช่นนี้แล้วพูดว่า เฮ้ย เจ้าเนี่ย พูดอะไรไร้สาระกันถ้าไม่อยากต่อสู้ก็เลื่อนก้นจากที่นั่งแล้วก็ออกไปซะเถอะมุมปากฮั่นหยูกระตุกในทันทีนิ้วของหยวนหงตกลงมาเป็นครั้งสุดท้ายขณะที่ท่าทางขบขันบนใบหน้าของเขาค่อยๆเลือนหายไปรัศมีแห่งความป่าเถื่อนในดวงตาเริ่มมาบรรจบกันทีละน้อยก่อนที่เขาจะยืนขึ้นช้าๆ ตุ้ม พลังอันน่าสะพรึงกลัวระเบิดขึ้นกลืนกินทั้งสถานที่ดูเหมือนว่าเสือโคร่งในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตัวใหญ่ได้ลืมตาอันง่วงงุนและเผยเขี้ยวอันน่ากลัวและชั่วร้ายออกมาเมื่อโจหยวนได้เห็นเช่นนี้เขาก็ยิ้มในที่สุดและกล่าวใช่แล้วไม่จำเป็นต้องเสแสร้งว่าเจ้าเป็นศิษย์พี่ที่ใจกว้างและใจดีอีกต่อไปใช่ไหมล่ะหยวนหงยืนขึ้นและชี้นิ้วไปที่โจหยวนขณะที่เขาเผยให้เห็นฟันสีขาวอันน่ากลัว เจ้าคนโง่เขลา หากวันนี้ข้าไม่หักขาเจ้าและทำให้เจ้าคลานลงไปจากภูเขาให้ลบเลือนชื่อข้าออกไปได้เลยตุ้ม คลื่นพลังหยวนอันบ้าคลั่งพุ่งออกมาจากร่างของเขาเหมือนดังภูเขาไฟภายใต้แรงกดดันดังกล่าวพื้นดินโดยรอบก็แตกร้าวคลื่นพลังหยวนพุ่งออกมาจากร่างหยวนหงอย่างรุนแรงราวดังพายุก่อให้เกิดหมอกหนาไปทั่วยอดเขาขณะที่ความกดดันน่ากลัวแผ่กระจายภายใต้แรงกดดันของพลังหยวนการแสดงออกของโจหยวนก็ค่อยเปลี่ยนไปแรงกดดันเพียงอย่างเดียวสามารถบอกได้ว่าหยวนหงไม่เหมือนกับพวกหูไห่และคนอื่นๆในก่อนหน้านี้เลยด้านหลังของพวกเขาฮั่นอยู่ได้ถอนตัวออกไปนานแล้วความหวาดกลัวปกคลุมใบหน้าของนางเต็มไปหมดความกล้าหาญของนางทั้งหมดกระจัดกระจายไม่ใช่ว่านางพร้อมที่จะต่อสู้กับหยวนหงด้วยดังนั้นจึงชัดเจนว่าเป็นไปไม่ได้เลยจะคาดหวังความช่วยเหลือจากนางแรงกดดันพลุ้งพล่านไปในทุกทิศทางอย่างน่าตื่นตาตื่นใจแต่มันก็ไม่สามารถทำลายความกล้าหาญของโจหยวนได้กลับกันเจตนาในการต่อสู้อันร้อนแรงปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาแทนมือของเขาค่อยๆกระชับรอบๆพู่กันหยัวรวมสวรรค์เสียงวืดดังขึ้นเมื่อมันแกว่งไกวไปมาเขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างยากลำบากนับครั้งไม่ถ้วนและฝึกอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเป็นเวลาหนึ่งปีกว่าจะมาถึงจุดนี้สิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้ก็คือก้าวสุดท้ายเพื่อเป็นศิษย์อันดับหนึ่งของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นโจหยวนจะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าใครจะขวางทางเขาก็ตาม โจหยวน ระวังตัวด้วยขณะที่ใจของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะต่อสู้จู่ๆก็มีเสียงอันแผ่วเบาดังขึ้นเขาตกตะลึงมาหันมองไปเห็นร่างเปื้อนเลือดทั้งสามกำลังดิ้นรนขึ้นมาจากซากปรักหักพังใกล้ๆคนที่พูดก็คือโจไทโจไทจางหยาและหลู่หยาได้รับบาดเจ็บสาหัสทำให้พวกเขาถูกตัดสิทธิ์ไปตามกฎถามคนที่ฟื้นขึ้นมาจ้องมองโจหยวนในท่าทางสับสนโดยเฉพาะจางหยาและหลู่หยานพวกเขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าโจหยวนจะมาปรากฏตัวที่นี่ได้พวกเขาเข้าใจว่าการที่เขาสามารถมาที่นี่หมายความว่าผู้เข้าร่วมอีกห้าคนจากทีมของลู่หงคงถูกจัดการคัดออกไปแล้วพวกเขาเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของฮั่นอยู่และฮั่นหยานเป็นอย่างชัดเจนดังนั้นผู้ที่สามารถทำสิ่งนี้ได้สำเร็จจึงมีเพียงโจหยวนเท่านั้นจางหยางเอนกายพิงหินแล้วมองไปที่โจหยวนในที่สุดเขาก็พูดอย่างหมดแรง เจ้าเก่งมากแล้วที่มาที่นี่ได้ ดังนั้นเจ้าไม่ควรฝืนตนเองแม้ว่าโจหยวนจะน่าแปลกใจแต่ในความคิดของจางหยางนั้นการท้าทายหยวนหงก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ดีโจหยวนหัวเราะเขารู้ว่าจางหยางไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อเขากลับหวังจะปกป้องไม่ให้เกิดความพ่ายแพ้ที่อาจจะร้ายแรงขึ้นได้ดังนั้นโจหยวนจึงยิ้ม ข้าควรจะลองดูก่อนใช่ไหมล่ะถ้าโอกาสล้านแปดนั้นเกิดขึ้นล่ะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นลู่หยานก็เกือบจะหัวเราะเหมือนเช่นเคยที่เคยทำเสมอมาอย่างไรก็ตามความเจ็บปวดอย่างรุนแรงจากอาการบาดเจ็บก็ทำให้นางต้องกัดริมฝีปากและพูดด้วยเสียงขุ่นเคือง นั่นเจ้ากำลังฝันอยู่เหรอไม่ใช่ว่านางกำลังดูถูกโจหยวนแต่เนื่องจากพวกเขาทั้งสามคนได้รวมพลังต่างก็พ่ายแพ้ให้กับหยวนหงนางจึงไม่สามารถเชื่อได้อย่างแท้จริงว่าโจหยวนจะมีคุณสมบัติที่จะสามารถต่อสู้กับหยวนหงได้ผลลัพธ์เดียวที่รอเขาอยู่ก็คือความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับยิ่งไปกว่านั้นมันอาจจะทิ้งเงาไว้ในใจของโจหยวนซึ่งอาจขัดขวางความก้าวหน้าในการฝึกฝนของเขาในอนาคตโจหยวนส่ายหัวไม่สนใจที่จะสนทนาต่อเขาถอนสายตาออกและมุ่งความสนใจไปที่หยวนหงอีกครั้งหยวนหงกล่าวอย่างเฉยเมย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะล้มเหลวในการขจัดความปรารถนาในความตายของเจ้าออกไป ปุ่ม การตอบสนองเดียวที่เขาได้รับก็คือเสียงหึงจากผู้กันหยวนรวมสวรรค์แสงที่แหลมคมปรากฏขึ้นในดวงตาโจหยวนทันทีพร้อมกับแสงหยกจากร่างของเขาร่างเปลี่ยนเป็นอากาศธาตุอย่างรวดเร็วเปลี่ยนเป็นควันจางๆที่หายไปจากจุดนั้น โจหยวนนั้นได้เลือกที่จะเริ่มโจมตีก่อนหยวนหงเพียงแค่เฝ้าดูด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ด้วยการกำมือพลังหยวนไหลเชี่ยวกรากก็คลี่ออกกลายเป็นพลังหยวนขนาดยักษ์กว้างพันฟุตตบลงมาอย่างไม่ปราณีฟืดเงาอันมหึมาปรากฏขึ้นบนยอดเขาทำให้ยอดเขาทั้งหมดสั่นสะเทือนภายใต้ฝ่ามือพลังหยวนขนาดยักษ์ อักขระที่ห้า ทำลายเสียงทุ่มลึกดังก้องขึ้นร่างโจหยวนปรากฏขึ้นพร้อมกับแสงวาบจ้องมองไปที่มือพลังหยวนขนาดยักษ์ที่ตกลงมาจากท้องฟ้าขนพู่กันของพู่กันหยวนรวมสวรรค์เปลี่ยนเป็นสีดำสนิทขณะที่พลังหยวนในร่างของเขาปั่นป่วนอย่างรุนแรงแสงหยกเปล่งประกายบนผิวหนังขณะที่เกล็ดมันก็ปรากฏขึ้นควับ พู่กันหยวนรวมสวรรค์พุ่งขึ้นไปเหมือนดั่งดาวตกปะทะกับมือที่ใหญ่มหึมาโดยตรง ตูม คลื่นกระแทกที่บ้าคลั่งแห่งการทำลายล้างแผ่กระจายออกมาในทันทีที่มันกระทบกันดวงตาโจหยวนแข็งขึ้นเมื่อปลายพู่กันสีดำสนิทได้ปลดปล่อยพลังที่ทำให้พลังหยวนจากมือยักษ์นั้นเป็นกลางภายในเวลาระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่ไม่กี่ลมหายใจปลายพู่กันหยวนรวมสวรรค์สีดำสนิทก็แทรกซึมลึกเข้าไปในฝ่ามือแต่การทำให้เป็นกลางนั้นคงอยู่ได้ไม่นานรู้สึกเหมือนว่าปลายพู่กันหยวนรวมสวรรค์ได้สัมผัสกับโลหะที่แข็งมันถูกหยุดลงโดยพลังหยวนที่แข็งแกร่งและบ้าคลั่งอักขระที่ห้าทำลายนั้นล้มเหลวในการทำลายมือพลังหยวนขนาดยักษ์ท่าทีโจหยวนตกต่ำลงแม้ว่าอักขระที่ห้าทำลายจะมีพลังพิเศษในการต่อต้านพลังหยวนแต่มันก็ยังมีข้อจำกัดข้อจำกัดนั้นขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ อาวุธหยวนของเจ้าค่อนข้างแปลกประหลาดดีไม่น่าเชื่อว่ามันจะดับพลังหยวนของข้าได้มากขนาดนี้หยวนหงยืนเอามือไพล่ไว้ด้านหลังรู้สึกประหลาดใจกับฉากนี้เขาสัมผัสได้ว่าพู่กันสีดำทะลุผ่านชั้นพลังหยวนหลายชั้นในมือยักษ์ซึ่งเป็นความสามารถที่สามสหายโจไทยในก่อนหน้านี้แทบจะทำไม่สำเร็จจากวิธีที่โจหยวนทำสำเร็จได้เพียงลำพังก็สามารถสังเกตได้ว่าพู่กันสีดำนั้นแปลกประหลาดมากเพียงใด แต่มันก็น่าเสียดาย ช่องว่างระหว่างพลังนั้นมากเกินไปหยวนหงหัวเราะออกมาอย่างเย็นชามือของเขาประกบกันอย่างกระทันหันครึบคลืดลำแสงระเบิดออกจากฝ่ามือพลังหยวนขนาดยักษ์พร้อมพลังอันน่ากลัวไหลลงมากระแทกเข้าที่ร่างของโจหยวนปุ้ม ผู้คนนับไม่ถ้วนได้แต่เฝ้าดูร่างโจหยวนกระเด็นออกไปเท้าของเขาลากเป็นทางยาวลึกบนพื้นเกล็ดบนร่างของเขาแตกร้าวขณะที่แสงหยกไหลเวียนก็จางลงการรับการโจมตีโดยตรงจากหยวนหงทำให้โจหยวนได้รับบาดเจ็บอย่างชัดเจนใบหน้าโจหยวนเคร่งขรึมอย่างมากชัดเจนว่าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ตั้งแต่การประทะกันครั้งแรกหยวนหงเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งมากจริงๆข้าได้ยินมาว่าเจ้าฝึกฝนกำลังภายนอกด้วยหรือไง ดีเลยให้ข้าทำลายกระดองเต่าเจ้าทีละน้อยในวันนี้มาดูกันว่าเจ้ายังกล้าแสดงความเย่อหยิ่งแบบนั้นอีกหรือไม่ในอนาคตหยวนหงยกมือขึ้นในอากาศพลังหยวนแข็งแกร่งพุ่งออกมาพลังหยวนได้ยกหน้าผาขึ้นมาทั้งผาก่อนจะฟาดมันลงมาอย่างโหดร้ายใส่โจหยวนที่ด้านล่าง อัคระวานล้านตัวโจหยวนกำพู่กันหยวนรวมสวรรค์ไว้แน่นด้วยมือทั้งสองข้างขณะที่เขาแกว่งด้วยพลังทั้งหมดของเขาพลังหยวนพุ่งไปโดยรอบพู่กันขณะที่เงาของปลาวาฬขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นมาตูม พู่กันหยวนรวมสวรรค์และหน้าผาปะทะกันปลายหน้าผาแตกออกในทันทีทำให้ก้อนหินตกลงมาบนลานกว้างควับกระแสพลังหยวนพุ่งผ่านทะลุสายฝนหินราวกับฟ้าร้องมุ่งตรงไปที่โจหยวน ระฆังทองลึกลับพลังหยวนไหลออกมาจากร่างโจหยวนปล่อยแสงสีทองอันพรางพรายขณะที่งูใหญ่ยักษ์ดูขดตัวอยู่โดยรอบระฆังทอง กิ้ง กระแสน้ำเชี่ยวกาพลังหยวนพุ่งเข้าใส่ระฆังทองคำทำให้เกิดเสียงดังก้องกังวานระฆังเริ่มมีรอยร้าวอย่างรวดเร็วก่อนสุดท้ายมันจะระเบิดเสียงดังสนั่น แม้กระทั่งศาสตร์ป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของโจหยวนก็ไม่สามารถทนต่อการโจมตีของหยวนหงได้ ครึง ระฆังทองแตกออกเป็นเสี่ยงๆร่างโจหยวนกระเด็นออกไปถูกกระแทกอย่างแรงเขาพุ่งชนกำแพงหินทำให้หินก้อนใหญ่ล้มลงมาและฝังร่างของเขาไปครึ่งหนึ่งเกล็ดต่างๆได้แตกละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่แสงหยกบนผิวของเขากลับหรี่ลงเลือดปรากฏขึ้นจากมุมปากผู้คนนับไม่ถ้วนอดไม่ได้จะถอนหายใจเมื่อเห็นฉากนี้แม้ว่าโจหยวนจะแข็งแกร่งแต่หยวนหงแข็งแกร่งยิ่งกว่ายังเห็นได้ชัดความแตกต่างระหว่างทั้งสองนั้นยังคงมากเกินไป เจ้าโง่ ยังไม่ยอมแพ้อีกหรือไงลู่ยางขมวดคิ้วแน่นขณะที่นางขบฟันจากสิ่งที่เห็นเป็นไปไม่ได้ที่โจหยวนจะชนะ ปึ้ม พลังหยวนพัดเศษซากออกไปขณะที่ร่างโจหยวนนั้นลุกขึ้นเขาเช็ดคราบเลือดที่มุมปากออกจ้องมองไปที่หยวนหง นี่คือทั้งหมดที่เจ้ามีแล้วหรือไง ยังห่างไกลจากที่ข้าคิดไว้มากนักดวงตาหยวนหงหลีลงขณะจ้องมองอย่างเฉยเมย ดูเหมือนว่าเจ้าจะยังทรมานไม่พอมือของเขาตบลงมาพลังหยวนอันแข็งแกร่งพุ่งออกมาจากหัวเหมือนกลุ่มควันที่พวยพุ่งมันพุ่งลงมาหาโจหยวนจากด้านบนพื้นดินบนยอดเขาแตกออกอย่างต่อเนื่องโจหยวนไม่แสดงทีท่าว่าจะหลีกเลี่ยงการโจมตีอรุณแรงนั้นแต่กลับลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับมันโดยตรง ปัง มันระเบิดพัดร่างโจหยวนไปราวกับตุ๊กตา พลังหยวนมีพลังมากพอที่จะทำลายภูเขาได้เลย ทุกคนต่างมองร่างโจหยวนถูกโยนไปมาเหมือนกระสอบทรายบนยอดเขา เป็นภาพที่น่าสังเวชทำให้หลายคนต้องหลับตาโดยไม่ได้ตั้งใจ พวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้เลยจริงๆว่าเหตุใดโจหยวนจึงยืนกรานที่จะดื้อรั้นขนาดนี้ ในขณะที่เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้อย่างชัดเจน และเลือกที่จะต่อสู้อย่างสิ้นหวังเช่นนี้ เขาบ้าไปแล้วหรือไง ลู่ยานตกตะลึง การกระทำของโจหยวนนั้น แทบจะเป็นการเสี่ยงตายเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าโจหยวนที่ดูเหมือนจะหยุดไม่อยู่ในก่อนหน้านี้ ในที่สุดก็ดูเหมือนว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าตัวเขาเองเสียอีก ไม่มีใครตระหนักได้เลยว่า ร่างของโจหยวนที่ถูกระเบิดออกไปครั้งแล้วครั้งเล่า แสงหยกบนผิวหนังของเขาก็ค่อยๆจางลงเรื่อยๆ แต่มันมีแสงสีเงินอันเลือนลาง และแทบจับจ้องไม่ได้กำลังกระพริบอยู่ในส่วนลึกภายในเลือดและเนื้อของเขา เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห แสงกระพริบวิบวับคืออะไร เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ